หนักแรงเหมือนกันนะครับคู่นี้นี่ใครพลาดไม่ได้นะครับชิงจังหวะกันออกนะครับอยู่กันใกล้ๆนะครับมวยระดับนี้ไม่ต้องหนีกันแล้วครับเอาละครับซ้ายกับซ้าย
จับจังหวะกันเลยครับต้นๆนะ
และดีแท็ ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02 800 8 สมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุน
ขยับเข้ามาครับหมัดซ้ายอ้าวศอกคืนโซ่แม่ ศอกมาศอกคืนครับ สวัสดิ์เฉวียนเอา
นี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่ละครับไม่มีใครยอมใครแน่
ตลอด ท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดนะครับให้ทดลองใช้สบู่สุขสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทร 02 016 0000 หรือที่ LINE @TV999 ขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปลายยกที่2ก็เริ่มจะเดือดแล้วนะครับปล่อยตัวออกมายกนี้นี่เดือดกว่าเก่าแล้วนะครับเปิดเกมกันเต็มตัวชนะนี่อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับมวยคู่นี้
โอ้โหใส่กันแบบนี้ครับมากันทุกลูกเลยครับ ทั้งหมัดทั้งศอกครับในแหลมแหลมเอาซ้ายดูเหมือนว่ายกนี้ของทั้งคู่ไม่มีใครอยากถอยแล้วครับเพราะเหมือนแหมใครเดินนี่ใครทำได้หรือเปล่าครับ ผัดกันลุกผัดกันรับเอาเดินเข้าหาบ้างครับวันมีชัยครับขุนศึก เสือดำเตะซ้ายครับ หมัดซ้ายจิ้มไป วันมีชัยก็เตะขวาคืนครับ ขยับเข้าไปครับเสือดำมีขวาดักไว้เตะซ้าย เขี่ยล่างด้วยหมัด 1-2 มาศอกคืนแทงซ้าย ในครับลมลันพันตูจะขวางหน้าเล็กกว่าพยายามจะขวางหน้าครับแต่ว่าแหมโดนคล้องคออยู่ครับ แยกมาครับแยกมาครับ เข้มข้นเลยนะครับ ยก3คู่แรกครับขยับขวาแล้วกันครับเตะซ้ายไม่ได้ก็เตะขวาแทนครับ วันมีชัยถีบไว้ก่อนขยับเข้าไปเสือดำ
โอ้ยบวกบวกบวกนี่ครับมา โอ้ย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 แม่มีโอ้ย มีก้นเตี้ยไปนิดนึงครับเจ้าวันมีชัยฝ่ายน้ำเงินนี่ครับมาล่างล่างแล้วก็โอ้ยแต่ว่าดูท่าทางแม่ฟื้นแล้วฟื้นแล้วครับแม่ซึมไปนิดๆครับ
เรียกว่าพยายามจะเช็คบิลให้ได้เลยนะครับเสือดำขยับเข้าไปมีสับศอกแล้วก็ต่อยหมัด วันมีชัยเริ่มจะแทงโต้คืนแล้วก็มีหมัดมีศอกบวกด้วย แลกกันแบบนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับทีมงานของเสือดำก็สั่งให้เดินลุยอย่างเดียว มาดูว่าวันมีชัยเองทีมงานบอกว่าให้ออกหมัดออกแข้งเยอะๆนะครับเบียดเข้าไปเอาแลกกันแบบใครดีใครอยู่ไม่มีใครยอมใครจริงๆอย่ายุบอย่าย่นนะครับเริ่มจะฟื้นเริ่มจะเบียดอีกแล้วนะครับวันมีชัยนี่แหละครับสายตรงๆทิ่มเข้าไปจะขึ้นบนด้วยนะครับเล็กกว่าก็จริงโอ้โห แลกกันแบบไม่มีใครยอมใครนะครับนี่แหละครับแลกกันแบบนี้นะครับคู่เปิดหัวรายการของเรานะครับโอ้โห
คุ้มเต็มอิ่ม delay เพียง 2 วินาทีเท่านั้นเอง ดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ครับ แอปพลิเคชัน Prime TV รวมถึงท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้ปกครองอุ้ยท่านผู้ปกครองที่สนใจจะพาบุตรหลานครับมาเรียนศิลปะแม่ไม้มวยไทยเพื่อป้องกันตัวครับเรียนเชิญนะครับที่คลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่คลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอบพระคุณท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทในฐานะนายกสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มครับ
มาตามกันต่อนะครับยกที่4โอ้ต่างฝ่ายนี่ต่างจะชิงเดินนะครับแต่เป็นเสือดำนี่ชิงเดินก่อนมีศอกซ้ายนะครับดูจังหวะจับในเบียดตีไม่ถนัดกรรมการสายันต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่นะครับ มาดูว่าพยายามจะเบียดเหมือนกันนะครับวันมีชัยที่หมัดซ้าย เสือดำก็ดักศอกโอ้แล้วก็มีแข้งซ้ายออกหนักๆแรงๆนะครับแลกกันแบบนี้นะครับคู่เปิดหัวของเราอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเสียงเชียร์ก็ยังกระหึ่มอยู่ครับ
ดูครับแหมเกมยุคนี้ใครจะกระชุ่มกระชวยกว่ากันครับศอกคอยดักจะศอกคืนยังติดแขนครับไปไม่ถึง ตั้งรับมีแข้งซ้ายครับแล้วมีขวาหน้าคอยถีบคอยติดเบรกเอาไว้นะครับเสือดำวันมีชัยเจอซ้ายครับอ้าวศอกเข้าไปครับ ในวงในแหมไม่ถนัดกรรมการจับแยกก่อนเลยครับ เดินเข้าหาต่อเลยครับโจทย์ของวันมีชัยครับโดนถีบครับ เจอแข้งซ้ายครับหมัดซ้าย พยายามจะทิ้งลงไปครับ ดูเกมช้าไปเลยหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ เหมือนที่หน้าผากจะมีปูดปูดด้วยหรือเปล่าครับมุมแดงครับ พิษศอกวันมีชัยหรือเปล่าแล้วเอาแข้งขวาเตะไว้ครับเสือดำ ดักถีบดักเตะเอาแม่ต่อยท้องต่อยลำตัวมาครับ ขยับเข้าไป
นี่ครับมาเสียงเฮเสียงเฮมา มีจุดไหนช่องไหน มาดูอ่อนไปมาหน่อยนะไฟแดงโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ ต้องค่อยๆลำโอ้ยมีศอกดักออกมาอีกครับเจ้าเสือดำ วันมีชัยไม่ท้อครับไม่ท้อโอ้แต่ว่าระวังหน้าขวาหน้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยศอกศอกศอก มาเอาตอนนี้มา FC บอกได้ลุ้นได้ลุ้นเดินอีกหน่อยเดินอีกหน่อย
โดนเข้าไปนี่ทำท่าจะยุบจะย่นนะครับแต่ว่าไม่ท้อเลยครับมีฮึดตลอดนะครับฟันศอกต่อยท้องต่อยหน้าเสียงเชียร์ก็มาเหมือนกันแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับวันมีชัยโดนเข้าไปเยอะทำท่าจะอ่อนแรงอย่างที่บอกแต่ก็ยังมีฮึดแบบนี้เอาหมัดมวยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับขอเพียงอย่ายอมอย่างเดียวมาดูวงในต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับเสือดำโอ้รูปร่างนี่ดูว่าจะยิ่งชกยิ่งใหญ่หรือเปล่านะครับ ลอยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับเอาแต่ว่าไม่ยอมนะครับวันมีชัยพยายามจับเบียด เสือดำมั่นใจแล้วนะครับออกซ้ายออกขวามีแข้งมีลูกถีบทำลายจังหวะไปเรื่อยแหละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตาม
พร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบลันสารคามนะครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นนะครับลองสัมผัสได้บริหารงานโดยคุณจิ้น JJ ขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับมียาฉีดมาเรือนล้านเลยนะครับ2 ล้านบาทเลยนะครับให้กับวันมีชัยพยายามจะเบียดเข้าไป เตะซ้ายต่อยซ้ายมีเจาะยางโอ้แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่ามาดีเหมือนกันนะครับเสือดำไม่ตกใจแล้วก็เลือกออกเน้นๆนะครับโดยเฉพาะหมัดหน้าแล้วก็ศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอดมาวันมีชัยไม่สนแล้วครับเศรษฐีได้แล้วครับวันนี้ถ้าพลิกสถานการณ์ได้นะครับพยายามจะเบียดเข้าไปอย่างเดียวครับ
หมัดกับศอกครับ มูลค่า2 ล้านเลยนะครับ แต่แน่นอนแล้วครับ ถ้าเวลายังเหลือเนี่ยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้หมดนะครับ อยู่ที่วันมีชัยแล้วล่ะครับ ส่วนเสือดำก็เนี่ยครับ รอตั้งรับครับขวาหน้าถีบไปก่อน ซ้ายหลังก็ถีบไปก่อนนี่ครับหมัดซ้ายจิ้มไว้สกัดเอาไว้ ขยับเข้าไปครับวันมีชัย จนกระดานหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ แหมแต่เริ่มจะออกแนวแบบนี้ครับหมัด 1 2ต่อยแล้วก็นี่ครับมีเจาะล่างมีต่อยซ้ายครับ เตะขวาเข้าไปครับ ลุยครับลุยครับวันมีชัย
อ่ะนี่ครับ2 ล้านบาท
มาแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ถือว่าชกกันสนุกเร้าใจกัน ทำไมทำให้ผิดหวังแล้วครับคู่แรกคู่เปิดหัว นี่ครับอาจารย์สายันชูมือให้ไฟแดงครับเสือดำชออัจฉริยะโอ้โหนี่ ชนะคะแนนวันมีชัย TKD มวยไทยยิมแบบ